สวัสดีครับ สวัสดีงามๆกับพ่อแม่พี่น้องคู่คู่คนครับ วันนี้มาปากับน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะวันนี้น้องซุนฮีก็ขอฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องคู่คู่คนครับ ที่ผมเคยไปขายจีนหมูให้เนาะบอกว่าหมู่บ้านต่างๆ ทุกหมู่บ้านนะครับ วันนี้น้องซุนฮีประกาศปิดเขียงหมูชั่วคราว โดยบ่มีกำหนดเปิดเตียนะครับจนกว่าโรคโควิด จะซาจางหายไปจากลำปางหรือประเทศไทยเนาะมันมีผลกระทบทั่วประเทศไทยเนาะบางคนก็ว่าฟังปิดอย่างเตี้ยเนาะกลัวตายกะ เอาไปได้กลัวตายแล้วครับ ถ้าติดผมคนเดียวนะอันนี้ผมลูกน้อยสองคนเนาะถ้ามันติดมาลำบากนะครับ ลูกน้อยสองคนคนแรกก็ขวบเจ็ดเดือนปลายคนที่สองก็สองเดือนนะครับ ถ้ามันติดมาเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ต้องมาแพร่เชื้อให้ลูกแล้วเนาะลูกน้อยสองคนก็อู้บะจังเจ็บเป็นมาไปหาหมอก็บอกหมอบ่ได้เจ็บไหนเจ็บนี่เจ็บหันเจ็บหันก็บอกบ่ได้เนาะอันนี้ก็มันเสี่ยงเนาะผมก็ควรจะลบก่อนละเขาปะคนมากหน้าหลายตาเนาะเจ้ามากับปะเป็นสาวสามสิบกว่าคนละที่มาซื้อจีนหมูเนาะสตังกับมีส่วนที่จะทำให้ติดโควิดได้นะครับ วันนี้น้องซุนฮีก็ขอประกาศปิดไปก่อนเนาะอีกอย่างหนึ่งเขาก็บ่ฮู้ว่าหมู่บ้านต่างๆ เป็นกลับจากไหนมาเป็นกักตัวดีก่อเนาะบางคนกักตัวแต่นะครับพูดได้แต่นะกักตัวแต่แต่กักตัวอยู่ในบ้านครอบครัวก็อยู่ตัวอย่างคนกลับลูกประเทศนอกมาเนาะเมียก็อยู่ตัวหั่นเมียก็ออกไปลูกก็ออกไปอ่ะตัวที่คนกลับมาแต่บ่ออกแต่อะกักตัวจะได้กักตัวแบบผิดๆเนาะวันนี้น้องซุนฮีประกาศปิดก่อนเนาะปิดเขียงหมูชั่วคราวโดยบ่มีกำหนดเปิดนะครับบ่ว่าจะเป็นแม่เพิ่งแม่เลี้ยงพัฒนาแม่เลี้ยงแม่ห้อมหนองมะกังตุงไผ่ปงปะปอห้วยหลวงเนาะผมก็ขอสุมาอภัยมากับพ่อแม่พี่น้องด้วยเนาะที่ไปได้ซื้อจิ้นหมูราคาถูกๆจากน้องซุนฮีนะครับ ถ้ามันหายไปโควิดจางหายไปผมก็จะไปขายให้เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้มันเสี่ยงเนาะผมลูกน้อยบางคนก็ว่ากลัวตายกลัวตายละลูก มันไม่ใช่จะอันเนาะถ้ามันติดมาโรคนี่คือว่ามันแพร่เชื้อไปติ๊กๆนะครับยังเป็นเปล่าประกาศมาเนาะวันนี้น้องซุนฮีก็มีเห็นหนึ่งเมนูครับกับข้าวตังเหนือกับข้าวเจ้าล้านนาเขาเนาะจะมานึ่งปลานิลให้พ่อแม่พี่น้องได้พอครับนี่แหละครับน้องซุนฮีก็ได้ปลานิลมานี่ตัวหนึ่งเนาะปลานิลนี่เขาก็ไปทอดเกล็ดมาบั้งบั้งบั้งเนี่ยครับเดี๋ยวจะเขาจะเอาเครื่องเทศตั้งเหนือเขามาคลุกเข้าให้มันเข้ากันเนาะครับนี่เครื่องเทศตั้งเหนือเขาก็มีหอมแดงหอมขาวจะไคร้ข้าวมิ้นนะครับเขาตำเรียบร้อยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะวิดีโอมันก็จะบ่เมินตัวจะนึ่งพักกินตัวครับจะมาตำน้ำพริกห้ากินตัวนี่ก็มันน้อยงูบัดทั่วมะเขือกะหล่ำผักกาดนะครับนี่เดี๋ยวมาตำน้ำพริกห้าเนาะครับน้ำพริกห้าสูตรของน้องซุนฮีเองนะครับพริกจินดาแดงเนาะหอมขาวที่เฮาไปมก หอมแดงที่เฮาไปมกเหมือนกันครับนี่มะเขือสูตรซุนฮีจะใส่มะเขือส้มด้วยนะครับเอาไปมกเหมือนกันน้ำปลาห้าแล้วก็ปลาห้าเป็นตัวครับนี่มามาเฮามาเอาปลานิลมาคลุกเข้ากับเครื่องเทศครับ ครับเครื่องเทศของเฮาเนาะละไปนี่ก่อนเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องปรุงมาใส่ก่อนครับ เครื่องปรุงไผ่จะมักจะได้ก็ได้นะครับเพราะว่าหลักสูตรมันบ่ตายตัวเนาะ กับไอ้การนึ่งปลานะ เขาจะไปตำน้ำจิ้มมันจะล้ำตีน้ำจิ้มตีเขาจะอัน ไปกินกับปลาพี่น้องครับแต่ผมชอบกินกับน้ำพริกปลาห้านะครับน้ำพริกส้มผมกับนี้อยู่ครับ นี่นะ นี่ จะรวมคลุกเข้ามันเข้ากันนี่ก่อนนี่ นี่ นี่ แล้วก็เอานี่ครับเครื่องเทศที่เขาตำไว้เนาะ จะหอมนะครับนี่นะ หอมเครื่องเทศตั้งเหนือเขาเนาะ โอ้ใจจ้อนมาท่าเนาะมือเขาเนี่ยเขาเนี่ยแล้วเขากินคนเดียวเขา นี่ครับนี่ฉโลมเข้าไป ในต้องมันนี่ก็ใส่ตัวเหียนี่ จะหอมเข้าถึงในต้องมันพุ่น นี่ ครับ หมักไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงสามนาทีก็ได้ครับครึ่งชั่วโมงหรือสามนาทีเนาะถ้าใครมันมีเวลานะ นี่ครับหมักไว้นี่ครับ กลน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 มันไปครับ นี่แหละครับเขาก็ตึงให้ตั้งให้ซึ่งไว้นี่เนาะ นี่ครับ สูตรน้องซุนฮีก็จะเอา ถ้วยวางไว้นี่ รอให้มันหับน้ำซุปไอ้เครื่องเทศมันจะหล่นลงในนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเขามาแปลงน้ำซุปนี่มันสุดยอดนะครับ นี่ครับ ปลานิลเขา ลงไปเลยครับนึ่งพร้อมผักเลย เป็นอย่างที่สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับผักเขา ลงไปผักกันเลาะเนาะแยะครับกินคนเดียวเนาะนึ่งนักนึ่งหลายก็จะกินบะเสี่ยงครับ เหลือถึงผูกแม่เจ้ามันกับบะล้ำเนาะ นี่ครับ ผักกาดผักกาดนี่ผมจะใส่ไม่รู้นะครับเพราะมันสุกเร็วเนาะ ปิดฝาไว้ครับ มาเดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกปลาห้าด้วยกันครับครับเรามาตำน้ำพริกปลาห้าเนาะ พ่อแม่พี่น้องได้ยังกินแรงกันครับนี่ นี่น้องซุนหินนึ่งป่านิ้นตำน้ำพริกห้าตัวนะครับ นึ่งผักเลาะเนาะแงะตัวเหี่ย กินล้ำนะครับน้ำพริกห้านี่ของชอบน้องซุนฮี น้องซุนฮีก็ชอบไปเหี่ยคุยยังหมดเสียงดังเนาะ ลืมเอาผ้าห้องครับผ้าห้องให้กำ บะเขือส้มเขาใส่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเขามาตำเดี๋ยวมันจะกระลัดเข้าตาเนาะ เราปล่อยมันนีดนีดนีดไม่รู้เอาครับ มะเขือส้มเขาใส่ไม่รู้เนาะ ค่อยๆโซกออกไปนะครับ จะตำแห้งนะมันจะแตกเข้าตา น้ำพริกปลาห้าผมจะออกส้มๆหน่อยๆเนาะส้มจากมะเขือส้ม พ่อแม่พี่น้องตำเหมือนผมก็ครับน้ำพริกปลาห้านี่นะ วิตตาแต่ เขาเต็มใบหู <laughs> นี่ครับ ผงชูรสไปเห็นน้อยเนาะตัดเผ็ดไปครับ โดยได้น้ำปลาห้ากับปลาห้าเป็นตัวครับนี่ ปลาห้าเป็นตัว เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับนี่ นี่ครับ หอมสุดยอดพริกปลาห้าของเราครับนี่ โอ้เตอะนี่พ่อแม่พี่น้อง สุดยอดครับ มาเดี๋ยวเรามาพอนึ่งปลาเนาะ นี่ครับนึ่งปลาเขา ผักกาดมาใส่นะครับ นี่ ผักกาดเขามาใส่นึ่งนี่ ฟอปลานี่ครับพ่อแม่พี่น้องเฮย สุดยอดครับเดี๋ยวมากินข้าวแลงด้วยน้องซุนฮีนะครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องกูคู่กูคนครับมากิน นึ่งปลานิลกับน้ำพริกปลาห้าด้วยผมนะครับมีผักอะเราะเยอะแยะเหียนี่ก็เป็นน้ำพริกส้มเนี่ยครับนี่ก็เป็นน้ำซุปของเขาเนาะ ที่เขาถ้วยไปวางไว้ตั้งตั้งหลุมนั่นนะ นะครับ ขอสุมาอภัยกับพ่อแม่พี่น้องด้วยเนาะ ที่ไปได้ไปขายจิ้นหมูฮื้อนะครับ โควิดนี่นะสตังกวิดการกวิดยังกวิดเหียหมดครับลำบากแน่ครับนี่นะ จะหาตังลูกตังใดมาเนาะมาซื้อนมฮื้อลูกซื้อแพมเพิร์สฮื้อลูกแฮมนะ โอ้อิดเลยครับโลกนี้ ผลกระทบมาจากประเทศไทยเนาะทั่วโลก กินข้าวล้ำกันย้อนเนี่ยนี่ <laughs> นี่ครับกับน้ำพริกปลาห้านี่ไป หอมซะเหลือเกินครับ หอมปลาห้า มีทั้งปลาห้าเป็นตัวและน้ำปลาห้าเนาะสำเร็จรูป ปลานี้เน่ากับหอมเครื่องเทศขนาดนั้นครับ น้ำซุปหอมขนาด โอ้ยฮ้อน เข้ากับฮ้อนเนาะ อากาศก็ฮ้อน บางคนถามว่ากลัวตายเนาะเขาไม่ได้กลัวตายหรอกครับ เพราะว่าโรคนี่มัน ติดมาแล้วมันลำบากเนาะ เชื้อมันก็แพร่ได้เร็วขนาดนะครับ สุดยอดครับนึ่งปลานิลแบบเมืองเมืองบ้านเฮานี่ ข้าวฮอด <coughs> จอนมันยากเนาะ ใช้มือนี่เลยครับนี่ น้ำพริกส้มกับมี สองเวอร์ชันนะครับ นี่ ทำน้ำพริกส้มทั้งน้ำพริกปลาห้า อุ้ยไปเลยครับนี่ เข้าอุ่นๆร้อนๆนี่มันเจริญอาหารนะครับ แต่มันก็ร้อนเกินนี่เนาะ ผมเข้ามาใหม่ๆกินเลย สุดยอด อุ้ยเข้าไปครับ น้ำพริกปลาห่าของเรา แมงวันก็นักเหลือเกิน ผมถามพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องได้กินแรงครับ โควิดเขาหูว่าเสี่ยงเขากับ หลีกเลี่ยงมันไปเงี้ยเนาะ คิดว่าเสียดายก็ก็เสียดายนะครับ ช่วงนี้ขายจิ้นหมูกับม่วนเนาะ โอ้โอ้แมลงวันนี่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าแล้งเนาะ กับข้าวกับปลาก็หายาก จิ้นหมูนี่ขายม่วนขนาดครับ เป็นที่น่าเสียดายขนาดเลย เพราะมันเสี่ยงเกิน แมลงวัน ปลานิล น้ำพริกปลาห้านี่ กินกับจิ้นปิ้งจิ้นทอดกับเหมาะ มะเขือ ลำบากแน่ซุนฮีครับ จิ้นหมูเขาไม่ได้ขายแล้วเนาะ ลำบากแน่ กาแพมเพิร์ดกานมลูก ลูกหาอันนี้มา วิทย์ถึงการวิทย์ถึงสตังค์ พ่อแม่พี่น้องเนาะชีวิตเป็นจะได้พ่องครับช่วงนี้ ทำมาหากินได้กันก็ครับ สู้ต่อไปครับ ปลานิล เมียก็ยังกินมาได้นะครับปลานิล ต้องละสองเดือนอยู่เนาะ อืม มันน้อยงู คนก็เข้ามาถามจิ้นหมูกันทึดๆครับ ถามว่ายังบอกเปิดแฮม เนี่ยจี้ลูกเบาพอเลยเนาะ จี้ลูกเบาให้เป็นพอ นี่ นี่คนขวบปลาย นอนในห้องคนเนาะสองเดือน สองเดือนกับวันหนึ่งแล้วครับ ต้องติดมา จะไปบอกหมอจะได้ เจ็บหันเจ็บนี่ ผมคำเนาะมันจะเกิน ป่านนี้ก็สุดยอด นึ่งแบบเมืองเมืองบ้านเฮา หมดไปเพิกหนึ่งอะ น้ำพริกปลาห้ากันเน็ก วันนี้น้องซุนฮีกับ มีความห่วงใยมาถึงพ่อแม่พี่น้องผู้คนนะครับ หู้ว่าเสี่ยงเขาควรหลีกเลี่ยงนะครับ บ่ควรไปอยู่ใกล้คนหลายเนาะอยู่ที่คับแคบ เขาควรปลีกตัวออกห่างนะครับแรงนี้น้องซุนฮีก็ไม่ยังนั่งหลายเนาะขอกราบลาครับพ่อแม่พี่น้องคู่คนครับวันนี้ถ้าบาลำไปครับ